อย่าลืมนะคะจุดรับของที่ซันซันนะคะ
นะฮะ คือแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบมันสวยงามมากๆเลยนะครับทำให้เรารู้สึกแบบ
ส่วนใครทันใครยังไม่ได้นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่นะยังอยู่ตรงหลังจุดลงทะเบียนหรือรับเอกสารเพื่อเอาไปสมัครเองได้ที่บ้านนะคะ
มันให้แบบรู้สึกความมีสติ ในการดำเนินชีวิต มันทำให้รู้ว่า เหตุการณ์ประจำตัว ว่าเราควรจะระวังอะไรและควรจะดูแลชีวิตอย่างไรนะครับ ซึ่ง
ใครที่ยังทำไม่ถึงนะ
เยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ โอ้โหนี่ก็ดูเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ถ้าคือต้องมาดูสถานที่จริงนะฮะถึงจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอและอรรถรสนะครับ ในการรับ
รอบหน้าเจอกันใหม่วันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ
รับชมนะครับผมโอเคครับ ครับ
จองบัตรได้ที่
เชิญชวนข้างหน้าครับ ว่าข้างหน้า
ไลน์แอดสนธิทอล์กนะคะจองบัตรครั้งหน้า
ได้ ได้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 
แต่ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณสนธิประกาศอีกครั้งในรายการนะคะ
โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 24 พฤศจิกายนนะฮะขอย้ำว่าวันที่
บัตรรอบหน้า
กันนะครับ
บัตรรอบหน้านะคะ เดี๋ยวต้องรอคุณสนธิประกาศในรายการก่อนนะ
ผมนี้ประกาศอีกรอบหนึ่งนะประกาศตั้งแต่ 5 ตี 4นะครับ
ถึงจะเปิดจองนะคะ
ที่หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์นะครับ
วันที่
ตอนนี้
24 พฤศจิกายนนะคะ
ค่าบัตร 200 นะครับ
ที่หอใหญ่
มากันได้นะเพราะว่าผมเองก็มาด้วยนะฮะถ้าอยากจะรับความจุใจความใกล้ชิดความอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ขอมากครับผมครับ